กาแฟนะคะ
อ่ะ
กาแฟอะไรจำชื่อไม่ได้
วันนี้ จะช่วยขายก็ยังจำชื่อ โอ้ยแม่
ก็จำไม่ได้อ่ะ
โอ้ยตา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 ยตัวเองกินทุกวัน กาแฟ Coffee Time by Perfect
กาแฟ Coffee Time My Perfect โอ๊ย
ไม่ใช่เอาใหม่
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาพูดไม่ถูก
เอาใหม่กาเอาก็เอาใหม่ก็พูดตัวเองเอาไม่ช่วยลูกขายทำไง
เออ
กาแฟ Coffee Time
กาแฟ Coffee Time นี่
by Perfect Rice
by Perfect Rice นี่นะกินแล้วอร่อยแล้วก็
อืม
ให้ดีสุขภาพดีด้วย
อ่า
กินแล้ว อืม ผิวพรรณดีผุดผ่อง
เช่นคุณยายนะคะ
เช่น
อายุเจ็ดสิบห้าแม่ก็กินอันนี้ตัวนี้จริงๆ
ดิฉันเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ ดิฉันก็ยังกินค่ะ
โอ้เจ็ดสิบหก แม่ก็กินจริงๆนะคะ ตัวนี้คุณยายกินจริงๆ
อืม
ไม่ได้ว่าแบบแรงจนคุณยายกินไม่ได้นะคะ คุณยายเป็นเบาหวานเป็นอะไรบ้างคะแม่
เบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือด ไต
อืม
แล้วก็อะไรอีกอะ
เห็นไหมหลายโรคหลาย
หลายอย่างห้าหกโรคอะ
แล้วก็ข้างในแม่ไม่มีอะไร
ไม่มีม้ามไม่มี
ซี่โครง
ซี่โครงไม่มี มดลูกรังไข่ไม่มี
<chuckles>
<laughs> ออกหมดเหลือแต่
ค่ะ
ตับไตเออเหลือแต่ตับ <laughs> ตับกับ
ค่ะ เหลือแต่ ไตตา
ปอดแล้วไตก็พิการอยู่
ใช่ คิดดูค่ะอันเนี้ยอันเนี้ยพูดจากปากของคุณแม่เลย คุณแม่
ไตก็พิการอยู่
<chuckles> น่าสงสารจังแม่ประคองชีวิตแม่มาได้ยังไงเนี่ย
นอนกินแล้วนอน
<laughs> กินแล้วเนาะคือคุณแม่ประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็คือซี่โครงคุณแม่ก็หัก แล้วก็คือพออายุมากๆมันก็ไม่ได้ว่างอกอะไรเหมือนแบบ
มันงอกแต่งอกไม่เสมอกันหรอกงอกออกมานิดหน่อย
โอ้น่าสงสาร อืม
ออกข้างเนี้ยหมด
ค่ะ
ที่โครงหมดตัดม้ามทิ้งม้าม ที่โครงก็ไปทิ่มปอดแต่รักษาปอดหายแล้ว
โอ้น่าสงสาร
แต่เป็นไตวายตอนนี้
<chuckles> ถ้าใครสงสารก็มาช่วยซื้อกาแฟคุณยายหน่อยนะคะ กล่องเท่าไหร่คะคุณยาย
กล่องละสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอ่าเป็นสมาชิกนะคะ ก็ซื้อสามกล่องได้ในในราคาสองร้อยบาท ในหนึ่งกล่องเนี้ยก็จะมีทั้งหมดอ่าสิบห้าซอง
อืม
นะคะสิบห้าซอง ก็กินวันละวันละซอง แต่ว่าสากินวันละกี่ซองแม่
สาม
<laughs>
สามซองลูกดิฉันกินวันละสามซองฉันบอกให้กินสองซองมันแพงเขาก็ไม่ยอมเขากินสาม
<laughs> แต่ว่าน้ำหนักสาลดไหมแม่
มื้อเลยสามเวลาเลย น้ำหนักลดแต่นี่ลด
อ่าเห็นไหม
ห้าโลแล้ว
โอ้ยอันนี้จากปากแม่นะคะ แม่ไม่เคยพูดโกหกเลย
พอแล้วเหนื่อย เหนื่อย
<laughs> โอเคค่ะ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อสาได้นะคะ ตอนนี้คุณยายนอนแล้ว บ๊ายบายค่ะ